สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พารวยเทรดเดอร์ EP ที่ 83 นะครับ วันนี้เช้าวันที่ 20 มิถุนายน 67 นะครับ มาปรับยอดเงินนะครับ เราจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ 15 เหรียญนะไม้ละ 15 เหรียญ เช้า OTC นะครับ กับตี 56 นาที วันนี้มีกี่คู่นะครับ มี 5 คู่นะครับ 5 คู่เหมือนเดิม แล้วก็คู่เงินอื่นๆที่เราไม่คุ้นเคยเราก็ยังไม่เทรดนะครับ ถ้าจะเทรดก็ต้องศึกษาดูก่อนว่า แต่ละคู่เงินมีการผันผวนอย่างไรเราค่อยดูกันอีกทีนะครับ เรามีอยู่ 5 คู่เงิน เช้าๆนะครับ เช้าๆวันนี้ อันนี้มีแนวต้านนะครับ AC ในแนวต้าน GU ก็ยังไม่ชัดนะครับ UC ก็มีแนวต้านตรงนี้ เดี๋ยวคัดแนวดูก่อนนะครับ แต่ละคู่เงินว่าตรงไหนน่าเทรดที่สุดก็เอาไว้ข้างหน้านะครับ ในที่เฝ้ารอได้นะครับ เรามาตีแนวกันก่อนนะครับ คู่ EG มีแนวต้าน โดจิเทาเล็ก นะครับส่งแดงใหญ่ลงมา 3-4 แท่งนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่มีโอกาสสวนเทรนได้นะครับ ถ้ากราฟยังฟังแนวตรงนี้นะครับ ก็มีแนวซ้อนตรงปลายไส้นี้นะครับ มีโอกาสดันขึ้นนะครับ แนวซ้อน แรงซื้อกำลังมาแรงคู่เมื่อกี้นะครับ UC มีแนวต้านตรงนี้นะครับ โดจินำทางลงแดงใหญ่ อันนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ มีแนวซ้อนนิดหน่อยนะครับ EU มีแนวต้านโดจิเทานะครับ เป็นกรอบเล็กๆนะครับ ก็ต้องรอให้เขาขึ้นไปที่แนวต้านตรงนี้ถึงมีโอกาสกดลงนะครับ แล้วด้านล่างก็มีแนวรับ นะครับ ผมตีที่โดจิเทาเล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บไส้ต่ำสุด ก็แนวกว้างอยู่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ เป็นกรอบไส้เวย์ เขาเป็นเทรนขาขึ้น แต่ตอนนี้กำลังพักตัวอยู่ในกรอบไส้เวย์ กรอบไซด์เวย์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปก็พอเล่นได้นะครับ GU เหมือนจะไม่มีแนวนะ AC นี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ มาดูสีคู่เงิน วันนี้เรา1วัน1ออเดอร์เช่นเคยนะครับ ตรงนี้น่าจะปิดแก๊ปได้อีก1แท่งนะครับ แท่งแดงต้องรอก่อน คู่นี้ไม่น่าจะไหวนะครับ EG ขึ้นไปนะครับแต่ว่าเขามีแนวซ้อนตรงนี้ เราจะต้อง ดูแนวซ้อนไกลๆว่ามีแนวซ้อนที่จะดันกราฟขึ้นหรือลงไหมนะครับ มันก็จะมีแค่ ตรงนี้นะครับตรงโดจิส่งกราฟลงนะครับ เก็บปลายไส้แล้วก็ ขอเป็นเส้นสีขาวนะครับ แล้วก็โดจิตรงนี้ส่งกราฟลงแล้วก็ซ้อนกันอยู่ แนวซ้อนคือแนวที่ใกล้กันนะครับระหว่างแนวสีฟ้ากับแนวสีขาว ก็มีความ ผันผวนของราคาที่จะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนะครับ ตามแนวต้านแนวรับที่ใกล้กันนะครับ EU มาดู EU อันนี้มีแกปช่องว่างของราคา ที่ส่งกราฟขึ้นนะครับบ่งบอกถึงแรงซื้อนะครับแท่งสีเขียวนี้ แต่ว่าเขาจะติดแนวต้านไหมหรือว่าเขาจะทะลุเราต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ รอให้กราฟยืนยันก่อนว่าเล่นกับแนวไหมที่เราตีไว้ รอได้ครับรอได้ EU เป็นกรอบไซด์เวย์ ขาขึ้นนะครับก็รอกดขึ้นจะปลอดภัยนะครับแต่ถ้าแนวต้านก็กดได้นะครับ ถ้าเล่นกับแนวตรงนี้นะครับ แต่แรงซื้อก็ แอบแฝงนะครับแอบแฝงไว้ด้วยรอย แก็บช่องว่างของราคานะครับ อันนี้อาจจะไม่ฟังแนวแล้วนะครับตรงนี้ เราอาจจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับ แรงซื้อมาแรงนะครับ มีแรงซื้อซ่อนอยู่นะครับ อาจจะไปเก็บแนวข้างบนนะครับเก็บแนวข้างบนน่าจะปลอดภัยกว่า วันนี้เราจะตีแนวให้ดูด้วยแล้วก็ อธิบายออเดอร์ด้วยนะครับว่า จะเป็นอย่างไร ขอออเดอร์เดียวนะครับวันนี้1วัน1ออเดอร์เช่นเคยนะครับ กับเช้า OTC 20 มิถุนายน67 ตอนนี้ก็ตี 5:20 นะครับเช้าๆนะครับ อันนี้มีแนว รับด้านล่างนะครับ UC อันนี้ต้องตี calibrate ที่ doji ตรงนี้นะครับ จะปลอดภัยกว่า ล่างสุดก็เป็นแนวที่ยังไม่ครอบคลุมก็ขยับแนวมาด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวกว้างๆแนวกว้างต้องได้ราคาดีนะครับถึงจะปลอดภัย ตรงนี้ส่งกราฟขึ้นแรงนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับมี3จุดที่บ่งบอกว่า แรงซื้อ ตรงนี้มีแนวของแรงซื้อนะครับเมื่อกี้ คู่นี้จะลงต่อไหม EG ถ้าจะลงต่อโอ้โหแรงซื้อมาแรง ก็ไม่อยากกดแท่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าเคยแพ้บ่อย แต่ถ้าจะกดต้อง ปลายไส้ด้านบนเส้นสีขาวเลยครับ ก็อาจจะโดนทุบกลับลงมาได้ ถ้าจะกดต้องเด็ดปลายไส้นะครับแบบนี้ แต่เด็ดปลายไส้มีโอกาสแพ้สูงนะครับ ก็มันมีแนวเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ ที่ดันกราฟขึ้น แล้วก็เส้นสีขาวด้านบนดันกราฟลง ก็มีความเสี่ยงเอาไว้ก่อนนะครับ EU มีแนวต้านแต่ไม่เล่นกับแนวต้องขยับขึ้นไปเล่นที่ บนสุดเลยครับ โดจิเขียวส่งกราฟลงแรง ถามว่าแรงมากไหม ก็เขาค่อยๆลงมาทีละแท่งแดงนะครับ แดงไม่ได้ใหญ่มาก แต่หลายแท่งนะครับ อันนี้ก็ถ้าเมื่อกี้กดก็วิน แต่ว่าเราไม่กล้าเสี่ยงที่ว่า กราฟเขียวขึ้นไปแรงนะครับ การเด็ดปลายไส้มีความเสี่ยงนะครับ ต้องได้ราคาดีจึงจะวินนะครับ เฝ้าดูนะครับ เฝ้าดู ตรงนี้ก็มีแกปของราคาแรงซื้อนะครับ ที่กระโดดขึ้นไปในแนวเส้นขาว วันนี้เราเทรดกันยาวๆไปนะครับ ดูซิว่าจะได้ตอนไหนนะครับ แท่งออเดอร์ของเรา อันนี้ไม่ไหวครับ ปิดไปก่อน EU เหมือนจะทะลุแนว EG ก็ยังครับ เหมือนจะขึ้นไป โอ้มีแรงขายทุบลงมานิดหน่อยครับ แต่ว่ายังเสี่ยงครับ มาดู EU นี้เหมือนจะหลุดแนว ต้านสีขาวนะครับ ตรงนี้ แต่ต้องรอแท่งยืนยันก่อนนะครับ EU EG ยังกลางน้ำกลางแนว แล้วก็มีแนวซ้อนใกล้กันระหว่างแนวสีขาวและสีฟ้านะครับ ต้องรอนะครับ EG รอก่อน มีความเสี่ยงสูง EU น่ากดขึ้นนะครับ ถ้าแท่งนี้ยืนยันขาขึ้น เขาเปิดที่เส้นขาวพอดีนะครับ EU UC ลงมาต่ำๆ ต้องรอแท่งยืนยันก่อนนะครับ อีกสักประมาณ 2 แท่งนะครับ ลงมาต่ำๆ แล้วก็ยืนยันแนว แล้วแท่งออเดอร์ลงมาที่ประมาณกลางแนวกดขึ้นได้นะครับ UC เป็นเทรนขาขึ้นนะ ก็มีโอกาสกดขึ้นตามเทรนใหญ่นะครับ โอเค EG นี้ ยังไม่ชัดครับ EU ถ้าแท่งนี้ปิดยืนยัน โอเค แท่งนี้ยืนยันนะครับ เรามีโอกาสกดขึ้นถ้า ลงมาต่ำๆ อันนี้ยังไม่ชัดนะครับ ถ้าจะกดขึ้นก็กลัวทะลุนะครับแต่ถ้าจะกดลงนะครับ ก็กลัวทะลุขึ้นนะครับ อันนี้ยังไม่ชัดนะครับ แนวรับแนวต้านใกล้กันเกินนะครับ เป็นกรอบสีขาวเล็กๆ ก็ต้องรอนะครับคู่นี้ มีความเสี่ยงนะครับ สู้กันนะครับ ราคามันสู้กันอยู่ เขายังไม่เลือกนะครับ UC ยังไม่เล่นกับแนว เดี๋ยวเรารอได้นะครับ EU ถ้าแท่งนี้ ปิดบนแนวสีขาวและชิดแนวนะครับ มีโอกาสกดขึ้นในแท่งถัดไป มาดูแนวไกลๆซิว่ามีแนวซ้อนอีกไหมนะครับ ต้องเฝ้าระวังดูนะครับว่าแนวซ้อนนี้อันตรายนะครับ ดูตรงนี้จะปิดโอเค ปิดชิดแนวครับ แท่งนี้มีแกปขึ้นไปบ่งบอกถึงแรงซื้อกำลังมาแรง และเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ EMA 5 ก็บ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้น มีโอกาสกดลงมี reject ครับ ขอราคาที่เส้น EMA 5 สีขาวนะครับ ถ้าได้ราคาไม่ดีผมก็ไม่กดนะครับ ขอราคาต่ำๆนะครับ เขาไม่ลงมานะครับเมื่อกี้ แต่ถ้าใครจะกดก็กดตรงนี้ได้นะครับ มีโอกาสขึ้นไปสูงนะครับ ประมาณ 80% พอแท่งแดงก็ปิดชิดแนว แล้วไม่ผ่านแนวสีขาวก็มีโอกาสโดน ดันราคาขึ้นไปอีก อย่างที่เราคาดการณ์แต่ถ้าราคาไม่ดีเราก็ไม่กดครับ ไม่ต้องเสียดาย เสียดายดีกว่าเสียตังค์นะครับ มาดูแท่งนี้ คู่ UC ที่เราเฝ้าระวังไว้ อันนี้เป็นกรอบไซด์เวย์นะครับ แต่แนวรับกว้างนิดนึง ต้องได้ราคาดีนะครับ UC อันนี้ขึ้นไปจริงๆนะครับ แท่งนี้ก็มีโอกาสขึ้นอีกนะครับ แต่เทคนิคเราต้องกดออกจากแนวนะครับ ถึงจะปลอดภัย ไม่กดกลางแนวนะครับ มาดู คู่นี้แรงซื้อมาแรง แล้วติดแนวต้านอีกก็ไม่ปลอดภัยนะครับ แรงซื้อขึ้นแรงแต่แนวต้านแข็งแรงก็ มันขัดแย้งนะครับ มาดูคู่ UC ถ้าแท่งนี้ปิดบนแนวและบนเส้น EMA 5 นะครับ นี่ครับ ถ้าปิดบนเส้น EMA 5 ก็มีโอกาสกดขึ้นนะครับ เพราะว่า เขาอาจจะเป็นแท่งเขียวกลืนกินที่แนวรับ ขอให้เป็นเขียวใหญ่ครับ แท่งต่อไปมีโอกาสกดขึ้นนะครับ ถ้าลงมาในแนวต่ำๆ อันนี้ไม่เล่นกับแนวต้านนะครับ ที่ตีไว้เส้นสีฟ้า โอ้ แรงซื้อมาเยอะนะครับ ก็ปล่อยไปก่อนครับ ให้เขาไหลตามเทรน อันนี้ก็แรงซื้อมาเยอะ มาดู UC มีแกปกระโดดของราคา มีแรงซื้อเยอะนะครับ มีช่องว่างของแกปขอราคาครับ ที่โดจิ ซ้ายมือนะครับ กลางๆแนวเลยยิ่งดี มี reject นะครับ ขอรอราคา โอ้ย ขอรออีกนิดนึงครับ รอ reject เหลืออีก8วิ นิดนึงครับขอต่ำๆครับ ที่เดิมเลยครับ โอเค ก็ ไหวไหมเนี่ยแนวกว้างนะครับแนวกว้างนี่คือความเสี่ยงแต่ว่า เราถือว่าได้ราคาที่มีการ reject 2ครั้งนะครับ ก็ได้ราคาที่แนว doji ซ้ายมือ ก็หวังว่า จะจบบวกให้เรานะครับเหลืออีก12วิมาสู้กันมาดู5วินาทีครับ ดูแท่ง5วิ ก็เป็น โอเค มาสู้กัน5วิสุดท้ายครับ ก็จบไปสวยๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้1วัน1ออเดอร์ นะครับนะ เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์ ออเดอร์กันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขยับ โอเคตรงนี้ครับ ออเดอร์ที่ผมเลือก UC นะครับแนวตรงนี้นะครับแนวตรงนี้เป็น doji นำทางขึ้นเขียวแข็งแรงนะครับไปได้ไกลจนถึงแนวต้านตรงนู้นนะครับ เมื่อกราฟกลับลงมานะครับก็บริเวณนี้ก็เล่นกับแนวอีกนะครับเล่นกับแนว เล่นกับแนวเยอะเลยนะครับเล่นกับแนวเยอะ อ่ะและคราวนี้ บริเวณ doji นี้ ก็บ่งบอกว่ามีแรงซื้อนะครับปลายไส้แต่ละจุดมีแรงซื้อหมดเลยครับตรงนี้ก็มีแรงซื้อเยอะแล้วตรงนี้ก็ ส่งกราฟขึ้นเขียวแข็งแรงอีก 3-4 แท่ง นะครับแล้วตรงนี้ก็มีโอกาส เขียวคืนกินที่แนวรับนะครับเมื่อแท่งปัจจุบันแท่งออเดอร์นะครับแท่งออเดอร์ ลงมาที่แนว นะครับแล้วก็มี rejection ตรงนี้ประมาณ 1-2 ครั้งนะครับมี rejection ผมก็กดเข้าไปนะครับถือว่าได้ราคาดีไหมก็ยังได้ราคาไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าแนวกว้างนะครับ ถ้าแนวกว้างต้องได้ราคาที่ปลายไส้ด้านล่างนี้นะครับตรงลูกศรชี้ แต่ไม่เป็นไรเราก็ได้ราคาที่พอดีมันใกล้จะหมดเวลาก็กดเข้าไปนะครับ ก็วินไปสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว มาดูประวัตินะครับประวัติการเทรด ประวัติการเทรดนะครับ ที่เราเทรดมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9ชนะ 7 แพ้ 2 นะครับ ก็ไหวนะครับวันนี้ เพิ่ <coughs> มขนาดไม้เป็น 15 เหรียญนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเป็น 20 เหรียญ นะครับตอนนี้เราก็สะสมมา ในระดับหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ